เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Vacation นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับ เราจะมีรถดีๆ มานำเสนอทุกท่านนะฮะ ในราคาที่เหมาะสมที่จับต้องได้ครับ นะฮะ โอเคครับมาเลยครับผมรถคันนี้นะฮะ รถบ้านจากจังหวัดนครราชสีมาโคราชเราเองนะฮะ เป็นรถของญาติผู้ใหญ่ของผมเองครับผมท่านมาฝากขายนะครับ รถบ้านจากโคราชนะฮะเป็น NISSAN TIIDA ครับ นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับคันนี้ สีดำเข้มสะดุดตาโฉบเฉี่ยวมากเลยนะฮะ แม็กยางลงตัวมากฮะสวยครับนะฮะ รถคันนี้เป็นปี 2008 ครับหรือ 2551 ครับผม นะฮะ สภาพดีมากเลยนะครับ สีสวยนะครับรถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ ตัวถังเดิมบางทุกจุดทุกอย่างเลยฮะ รับประกันสภาพครับไม่มีชนนะฮะมีชนยินดีรับคืนเลยนะครับ สวยครับสีดำสวยเงาวับเลยครับ สภาพสีจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆสัก 90% แล้วกันครับผมนะฮะ จัดว่าสวยครับมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ น้อยมากนะฮะ ยืนมองในระยะนี้เนี่ยระยะ2 เมตรเนี่ย ไม่รู้เลยนะฮะว่ามีตำหนิอะไรบ้างฮะเพราะสีมันสวยสีมันเต็มอยู่ครับนะฮะ ไม่มีตำหนิอะไรหนักๆใหญ่ๆนะฮะ กระจุกกระจิกสะกงสะเก็ดนิดๆหน่อยๆ ถือว่าน้อยมากครับนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสครับกับรถยนต์ราคานี้ ความคุ้มค่าคุ้มราคา นะฮะ ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ โอเคครับไปดูภายในกันต่อเลยครับ มาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในตกแต่งมาอย่างหรูหราเลยนะครับ ลายไม้เบาะหนังนะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้มาจากโรงงานเลยนะครับมีรอยถลอกบ้างครับแบบนี้นะฮะ เลขไมล์ครับผมวิ่งมาแค่ 175,000 กิโลเองนะครับ ถือว่ารถก็ยังสดอยู่เลยนะครับนะฮะ ในสภาพแบบนี้นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนเลยนะครับ นะฮะลายไม้บริเวณนี้ก็โดนมือจับก็จะเป็นสภาพลอกนิดนึงแบบนี้ครับผม เบาะหนังแท้ครับ มาจากห้างแบบนี้เลยนะฮะสภาพเดิมๆครับ ภายในตกแต่งมาสวยงามเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะ ทำมาหรูหรานะครับ แล้วก็กว้างนั่งสบายเลยนะฮะ นั่งสบายจริงๆฮะรถรุ่นนี้มันนุ่มด้วยแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางนะฮะ แอร์แบ็กคู่นะครับนะฮะ เบรก ABS แผงพลาสติกบริเวณนี้นะครับคอนโซลด้านบนนี้ สั่งเบิกศูนย์แล้วนะครับยังไม่ได้ของนะฮะมีใบเบิกเรียบร้อยนะครับ รอของมานะครับ
ใบสั่งของจากศูนย์ NISSAN ครับผม
ท่านใดจะซื้อคันนี้ไปเดี๋ยวผมจะส่งตามไปให้ที่บ้านได้เลยนะครับถ้าได้ของแล้วนะครับ นะฮะเกียร์ออโต้นะฮะ ใช้งานได้ปกติครับระบบเกียร์ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นฮะ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เกียร์ปกติไม่รอไม่กระตุกนะฮะ เครื่องเสียงมาอย่างดีเลยฮะฟังเพลงเพราะๆได้เลยนะครับ นะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ปุ่มแอร์บริเวณนี้นะฮะก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะฮะ รายงานกันให้ชัดๆไปเลยนะครับนะฮะ ตามสภาพครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้โทรมอะไรนะครับ ตามอายุมันนะฮะ ในราคาแบบนี้ถือว่าสุดคุ้มละครับนะฮะ สะอาดสะอ้านนะฮะรถคันนี้ ไปชมต่อเลยครับ แผงประตูนะครับ สวยงามนะฮะ รถเดิมๆครับผม นะฮะ เจ้าของดูแลมาดีนะฮะกุญแจ2ชุดนะครับมีรีโมททั้ง2ชุดเลยนะครับ ครบถ้วนนะครับผม เบาะหนังแท้นะฮะ ชมแบบชัดๆเลยนะฮะ เบาะหลังนี่สวยมากๆเลยนะครับนะฮะ งดงามครับผมนะฮะ ไปชมฝั่งนู้นกันเลยครับ แผงประตูงดงามเลยทีเดียวนะครับ แอร์แบ็กคู่นะฮะ ภายในตกแต่งมาด้วยหนังเลยนะครับหนังแท้เลยครับผมมันนุ่มนะฮะ หนังแท้นี่นั่งแล้วรู้สึกสบายครับผมนะฮะรีแลกซ์มากๆเลยนะครับ เบาะคนขับก็จะมีถลอกนิดหน่อยนะครับตรงปีกเบาะนะฮะส่วนเบาะคนนั่งนี่จัดว่าสวยเลยครับนะฮะ
ว่าเลือกเกิดได้คงบ่มีไผอยากเกิดมา
สวยงามครับผม
สตอนหน้าตาดี มีทางเลือก
ครบถ้วนเลยฮะ สวยคุ้มนะฮะ ขับขี่ดีมากๆเลยครับผมนะฮะรถคันนี้ รับรองครับในราคาแบบนี้นี่เกินคุ้มแล้วครับ นะฮะ โอเคครับไปชมห้องท้ายกับห้องเครื่องกันต่อเลยครับ เวลาเปิดฝาท้ายนะครับกดปุ่มนี้นะฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้วรถรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มี สวิตช์หรือตัวดึงที่เปิดจากด้านในรถนะครับนะฮะ ทางเจ้าของก็ได้ต่อสวิตช์แยกมาครับเพื่อใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ กดแล้วฝาก็จะเด้งแบบนี้เลยนะครับนะฮะ ชมห้องท้ายกันเลยครับ สวยงามเดิมๆทุกอย่างเลยครับผม นะฮะ ไม่มีชนแน่นอนครับรถเดิมๆทุกจุดทุกอย่างครับ ชมได้เลยนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับตรงนี้สวยงามครับ โครงสร้างเดิมหมดนะฮะรถใสๆเลยครับคันนี้ นะฮะ ห้องท้ายกว้างขวางเลยครับ นะฮะ ยางอะไหล่พร้อมนะครับนะฮะ สวยงามครับ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆอย่างเดียวเลยครับผมนะฮะ โอเคครับไปชมห้องเครื่องกันเลย ห้องเครื่องนะครับ สวยงามเดิมๆเลยครับผม เดิมทุกจุดทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมนะฮะ การันตีสภาพครับรถไม่มีชน 1,000,000% เลยนะครับ นะฮะ เพจสติกเกอร์อยู่ครบๆเลยครับผม นะฮะ สวยครับ ชมได้เลยนะฮะ สภาพเยี่ยมเลยครับนะฮะ เครื่องยนต์ครับผม นิสสัน 1,600 ซีซีครับเดิมๆนะฮะ เครื่องเดินดีปกติทุกอย่างครับนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ สวยงามครับ เครื่องยนต์ปกติทุกอย่างครับผมนะฮะ รถคันนี้สมบูรณ์มากครับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง สภาพเยี่ยมเลยนะฮะการขับขี่นุ่มนวลนะครับนุ่มนวลมากนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับรถไซส์นี้แล้วนี่เป็นรถที่ขับสบายครับนุ่มนวลนะครับ นะฮะห้องโดยสารก็นั่งสบายครับ นะฮะ ราคาเบาๆเองนะฮะ คันนี้แสนต้นๆโอ้โหได้รถแบบนี้ไปใช้งานครับ ประหยัดมากเลยนะครับ ภายในตกแต่งสวยงามหรูหรานะฮะลายไม้เบาะหนัง ยางสวยแม็กสวยแล้วนะฮะแม็กมีเสน่ห์เลยนะครับนะฮะ ยางสภาพดีครับมิชลิน4เส้นครับผม เอาไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรสักอย่างครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับรถคันนี้ นะฮะคุ้มประหยัดมากนะฮะกับรถยนต์ราคาขนาดนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะฮะ คุ้มค่าครับนะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับเรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับผม มาสอบถามมาคุยกันได้ครับนะฮะ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้าช anel นี้มาครับกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม